สวัสดีครับ พบกับ Country Boy Review นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมารีวิว แล้วก็แนะนำวิธีการใช้งาน Rolling Sharpener ลูกกลิ้งสำหรับลับมีดนะครับ อันนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายมากลับคมจริง อันนี้ผมซื้อมาใช้งานเองอีกแล้ว แล้วก็ทดลองใช้งานไปแล้วใช้งานได้ดี อันนี้รู้สึกว่าดีจริงดีมากๆเลย ก็เลยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผมเคยรีวิวตัวที่เป็นโจคารี่ อันนั้นคือใช้งานง่ายเหมือนกันแต่เครื่องลับเนี่ยมันทื่อง่ายหลังๆนี่คือลับได้ไม่ค่อยคมแล้วก็ใช้งานได้ประมาณสักสามสิบครั้งได้แล้วกันนะครับแล้วมันก็ต้องทิ้งแหละคือลับยังไงก็ไม่คมแล้วนะครับผมก็เลยไปลองหาชุดลับมีดแบบใหม่ไปเจอตัวที่เป็นลูกกลิ้งมาอันนี้ทดลองใช้งานมาแล้วนะครับลับจริงๆผมลับมีดไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ เล่มแล้วซึ่งคมการันตีว่าคมจริงๆนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยอันนี้เป็นมีดเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการลับให้ดูนะครับสำหรับวิธีลับของผมนะหลักๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆที่เห็นคลิปแล้วอยากจะไปซื้อใช้งานตามหลักๆใช้แค่อันนี้นะครับคือมันจะเป็นกล่องมาเป็นเป็นแท่นสำหรับปรับองศามีสิบห้าองศากับยี่สิบองศาเป็นแท่นไม้เนี่ยประมาณนี้เลยแล้วก็ข้างในก็จะเป็น magnet เอาไว้ดูดมีดนะครับเราดูดไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ตั้งแล้วก็ลับกลิ้งได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นลูกกลิ้งถ้าสังเกตดีๆมันจะมีหน้าเขียนว่าสี่ร้อยและ หนึ่งพัน นะครับก็คือเบอร์สี่ร้อยกิตแล้วก็ หนึ่งพัน กิตนะครับเปิดออกมาก็จะมีลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเห็นร่องรอยเนี่ยคือผมใช้งานมาแล้วนะครับนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไม้นะครับตรงนี้ก็เป็นลูกยางเอาไว้เวลาเรากลิ้งมันจะได้ยึดกับพื้นนะครับกลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้มันจะได้ไม่ไม่ฟรีแล้วก็เวลาใครที่ใช้งานไปนานๆนะครับพอตัวแผ่นเนี่ยมันมันสึกหมดแล้วนะครับมันก็สามารถบิดเกลียวออกมาได้นะครับอ่าเป็นเกลียวแบบนี้นะครับเราก็สามารถซื้อฝานี้มาเปลี่ยนได้อันประมาณร้อยกว่าบาทนะครับหมุนได้ทั้งสองฝั่งนะครับอ่าจริงๆใช้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับสี่ร้อย หนึ่งพัน กิตเบอร์ หนึ่งพัน เนี่ยก็ลับมีดครัวทั่วไปก็ได้แหละแต่ผมรู้สึกว่าเออพอตอนสั่งเนี่ยมันอยู่ในช่วงโปรนะมันได้ราคาพิเศษผมก็เลยไปซื้อเป็นหินพิเศษมาตัวนี้เป็นหินเบอร์ สามพัน กริตก็คือจะคมขึ้นไปอีกเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะให้มีดคมมากๆก็สั่งเบอร์ สามพัน หกพัน ไปถึงเบอร์หมื่นได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่เลยแต่ผมแนะนำว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไขปลาวาฬจริงๆผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนแว็กนั่นแหละเอาไว้เวลามีดเราเนี่ยมันมันแบบเออไม่สวยใช่ไหมมันหมองเนี่ยมันสามารถเอามาขัดได้นะครับแต่ผมเอาไว้ถูกกับหนังอันนี้หนังเอาไว้กรณีเราลับเกสรมีดนะครับเพื่อนๆจะซื้อตามผมก็ได้นะครับแต่ถ้าหลักๆเนี่ยผมแนะนำแค่นี้ก็พอแล้วหรืออาจจะมีหนังสักแผ่นหนึ่งเอาไว้ลบเกสรนะครับส่วนเบอร์ความละเอียดเพิ่มเนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่ององศาคมมีดกันก่อนนะครับก็เมื่อกี้ตัวแท่นเราเนี่ยเรามันมียี่สิบองศาแล้วก็สิบห้าองศาทำไมต้องเป็นองศาสองอันนี้ก็คือเป็นองศาสำหรับลับมีดครัวทั่วไปแล้วกันนะครับจริงๆมันสามารถลับได้หลายประเภทนะครับแต่หลักๆใช้ประมาณนี้ถือว่าเพียงพอกับงานครัวแล้วถ้ามีดที่ลับคมแล้วนะครับอ่ะอันนี้ขอขีดเป็นตรงกลางนะครับคมมีดก็จะอยู่ประมาณนี้ฟึบถ้าเราใช้ฝั่งสิบห้าองศามันก็จะคมมากนะครับก็คือสิบห้าองศาตรงเนี้ยสิบห้าองศาสิบห้าองศาสองข้างก็เป็นสามสิบมันจะเป็นสิบห้าองศาจากแกนกลางนะครับสำหรับยี่สิบองศาก็จะป้านออกมานิดนึงนะครับอ่ายี่สิบองศา จะคมได้ไม่เท่า สิบห้า องศา แต่ใช้งานจะใช้งานได้นานขึ้น อันนี้แล้วแต่เลยสำหรับมีดที่เป็นหั่นผักหั่นอะไรพวกนี้ยี่สิบ องศาก็เพียงพอแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดที่ว่าไว้แล่เนื้อเลยพวกนี้หน่อย อาจจะเป็น สิบห้า ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยอยากจะลับแบบไหนก็คือองศามันเป๊ะมาให้อยู่แล้ว มีดที่ทื่อมันก็จะลักษณะประมาณนี้ ปลายตรงเนี้ยมันก็จะไม่แหลมใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะต้องฝนองศาเนี่ยฝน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  ฝนไปให้มันแหลมนะครับพอเราฝนจนแหลมปุ๊บ อ่ะ อันนี้อันใหม่นะครับ พอฝนจนแหลมปุ๊บ มันก็จะมีเกสร พอเราลับหรือแต่งองศาลับคมฝั่งนี้ เกสรมันก็จะเอียงไปด้านนี้ ถ้าเราเอามือถูฝั่งนี้มันก็จะสากๆ ซึ่งกลับกันมันก็จะ ถ้าเราลับคมฝั่งนี้มันก็จะเอียงไปด้านนี้เหมือนกัน ลักษณะประมาณนี้เลย แล้วก็ที่ผมใช้หนังเนี่ย เพราะว่าเราสามารถใช้หนังเนี่ยปาดไอ้เกสรตรงนี้ออกไป แล้วมันจะทำให้มีดคมขึ้น โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลับมีดให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ทั้งหมดก็จะมีเท่านี้เลย ก็จะมีหนัง มีลูกกลิ้งตัวลับมีดแล้วก็มีหน้าหินเบอร์ สามพัน นะครับ มีแว็ก แล้วก็มีแท่น มีผ้า อันนี้เป็นผ้าชุบน้ำหมาดๆ แล้วก็มีปากกา ก็เดี๋ยวมาสาธิตเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะใช้ไปตามเบอร์นะ เบอร์ สี่ร้อย ก่อน หนึ่งพัน แล้วค่อย สามพัน เดี๋ยวอันนี้ผมจะลับที่ สิบห้า องศานะครับ แต่ก่อนที่จะลับเนี่ย ผมใช้ปากกาแนะนำว่าเป็นปากกาไว้บอร์ด เพราะว่ามันจะทำให้เราลบออกไปได้ ถูไปตามคมตรงนี้เพื่อเราจะได้รู้ว่าเวลาเราแต่งองศาเนี่ยมันถึงคมมีดหรือยังนะครับ เราถูไปแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งก็ได้จะถูสองฝั่งเลยก็ได้หรือถูทีละฝั่งก็ได้นะครับผมถูทีละฝั่งดีกว่าเล่มนี้ผมจะลับด้วยที่ สิบห้า องศานะครับ ก็แปะลงไปเลยครับนี่เป็น magnet ยึดแล้วก็ตั้งแล้วก็เอาฝั่ง สี่ร้อย กลิ้งบางคนเจอปัญหาแบบนี้นะครับคือตัวมีดมันสูงแล้วก็ลูกแผ่นหินเนี่ยมันจะไม่เต็มนะครับแผ่นหินมันจะอยู่แค่ประมาณเนี้ยมันจะทำให้ใช้งานได้ยากขึ้นนะครับถ้าเป็นแนะนำก็คือให้มีดอยู่ประมาณตรงนี้โอเคนะครับไม่ยากเราก็ใช้หนังสืออะไรก็ได้มาลองนะครับนี่ลองฝั่งนี้ ปึ๊บแล้วเราก็กลิ้งไปแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอ่านี่ก็กลิ้งไปเดี๋ยวขอปรับมีดให้มันอยู่ตรงกลางๆตัวแท่นจับหน่อยอ่ะแล้วก็กลิ้งไป แค่นี้เลยกลิ้งไปกลิ้งมา อ๋อ ผมยังไม่ test ให้ดูใช่ไหมครับว่ามีดมันคมหรือไม่คมนะอ่ะเดี๋ยวกระดาษมาให้ดูก่อนอันนี้เป็นมีดที่ไม่คมนะครับเพราะผมลบคมมาแล้วด้วยอันนี้ก็เห็นไหมมันไม่เข้าเลยนี่คือไม่เข้าจริงๆนะครับปกติถ้าตัดกระดาษมีดคมมันจะเข้าปื๊ดไปเลยอันนี้ลองดูอ่าอันนี้ก็ยังพอเข้านิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้คมมากนะครับปกติถ้ามันคมมันก็จะปาดปึ๊บไปเลยนะครับอันนี้ต้องเล็งดีๆถึงจะเข้าเนาะก็อ่ะทดสอบไปดูแล้วนะครับว่าผมเอามีดที่ทื่อมาจริงๆนะเดี๋ยวลองไปดูตอนลับเสร็จแล้วว่ามีดคมมันจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ขอกลิ้งไปก่อนนะครับกลิ้งจนองศามันได้แหละสักสิบยี่สิบรอบแล้วแต่ ขึ้นอยู่กับมีดนะครับถ้ามีดอันนี้มันเป็นมีดที่ไม่ไม่อ่าตัวมีดมันไม่ได้หนามากมันก็เลยจะไม่ต้องกลิ้งเยอะเท่าไหร่อันเนี้ย ย้ำๆมันหน่อยประมาณนี้ อ่าเช็คดู เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะครับว่าตอนเนี้ยสีน้ำเงินที่หายไปเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่หินลับเราเนี่ยแต่งองศาไปถึงขอบมันพอดี ตรงนี้ยังยังมีแถวๆนี้นิดนึงนะครับที่ยังไม่ถึง ส่วนแถวนี้ก็จะไปเกือบหมดแล้วนะครับ ใช้ปากกาเช็คแบบนี้จะง่ายดีนะครับ เดี๋ยวขอกลิ้งอีกสัก สิบยี่สิบ รอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะโอเคคิดว่าได้แล้วนะ อ่ะต่อไปเรากลับด้านมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราเอาปากกาถูเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้ก็ขั้นตอนก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองถูกับผ้าดูนะครับฟึบ นะครับขี้มีดที่เราลับเมื่อกี้ก็จะออกมาเต็มเลย นะครับทีนี้พอองศามันได้แล้วเราต่อไปพอเราเปลี่ยนหน้าหินเป็นเบอร์ หนึ่งพัน ผมก็จะไม่ต้องวาดปากกาแล้วนะครับ นี่ก็ฟึบ อ่ะ ทีนี้ผมคิดว่ามันได้แล้วแต่ถ้าไม่ได้คือถ้าเพื่อนๆลับเสร็จแล้ว test กับกระดาษแล้วไม่คมยังไงเราก็เริ่มวิธีนี้ใหม่กลับมาที่เบอร์สี่ร้อยใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้เป็นเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ก็เหมือนเดิมตั้ง ยึดแล้วก็ประคองแล้วก็กลิ้งไป นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมนะเสียงมันก็จะค่อนข้างรู้สึกเออมันจะแบบเนียนขึ้น อ่ะ เดี๋ยวผมลอง test กับกระดาษให้เพื่อนๆดูเพราะผมใช้หินแค่เบอร์สี่ร้อยกับเบอร์พันนะครับเดี๋ยวลอง test ให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันคมขึ้นขนาดไหนอ่านะครับก็ นะครับเมื่อกี้ลับปุ๊บ เห็นไหมครับคมขึ้นเลยนี่ยังไม่ปาดยังไม่ได้ลบเกสรออกไปอะไรขนาดนั้นนะครับ คือแค่นี้ก็ใช้งานในครัวได้แล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะยังไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะลับด้วยเบอร์ สามพัน อีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวปาดกับตัวหนังให้ด้วย อ่ะโอเคน่าจะประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ เช็ดมันออกหน่อยแล้วก็หนังเนี่ยก็คือเวลาใช้งานผมก็เอาตัวไข่ปลาวาฬเนี่ยตัวแบ็คเนี่ยถู ถูไปแบบนี้แหละครับ อ่า ถู ไม่ต้องถูสวนคมนะครับถู ถูแบบเนี้ยถูตามคมไปอ่านะครับ อืม อืม ผมคิดว่าหมดแล้วอ่ะเช็ดกับผ้าอีกทีหนึ่ง ปึ๊บแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันคมมากขนาดไหน อ่ะอันนี้เป็นกระดาษแผ่นเดิมเมื่อกี้ที่เราลับเบอร์ หนึ่งพัน แล้วเราก็ตัดให้ดูนะครับอันนี้เป็นเบอร์ สามพัน พร้อมปาดกับหนังนะครับ หวานเจี๊ยบ นี่ เล็งดีๆนะฮะ นี่ คมมาก แค่นี้ก็ happy แล้วครับแม่บ้าน happy แล้วแล้วก็รอกินกับข้าวอร่อยๆได้เลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลับตัวอีโต้นี้ให้ดูอีกทีนึงนะครับตัวนี้ผมจะลับที่ ยี่สิบ องศานะครับอ่าก็จะแปะไปประมาณนี้นี่ให้มันพอดีนะครับ ตั้งไปปุ๊บมันก็จะเป็นเอ่อยี่สิบ องศาพอดีโอ้ไม่พอนะครับเดี๋ยวผมต้องหาสมุดที่หนาขึ้นอีกโอเคมาแล้วนะครับสมุดสองเล่มนะครับหนังสือเนี่ยเอามาลองแล้วก็ นี่พอดีเลยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ประมาณตรงนี้พอดีเลยนะครับก่อนจะไปนี้ผมขอวาดให้เพื่อนๆเห็นก่อน นะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะ นะฮะ อ่ะเรียบร้อย อืมอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเราทีนี้เราก็ลับกลิ้งไป อ่ะมาครับตอนนี้ ลับเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะถูนิดหน่อยถูพวกลบคราบสกปรกเล็กหน่อยเดี๋ยวเรามา test ความคมกัน ว่า ยี่สิบ องศาคมขนาดไหนนะครับ ดูนะครับ อ่า มันจะมีบางช่วงที่ไม่คมนะอันนี้เดี๋ยวต้องลับซ่อมนะครับ อ่าก็จะมีช่วงบางช่วงที่สะดุดอยู่เนี่ยคือแสดงว่าอาจจะยังไม่ได้คมทีหรือองศามันไม่ได้นะครับ อ๋อเกสรมันยังออกไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องถูหน่อย เดี๋ยวลองดู นะฮะ ก็ยังมีสะดุดนิดหน่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรับแต่งซ่อมไม่เป็นไรแต่ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างกับลูกกลิ้งลับมีดแล้วก็การใช้งานการลับมีดนะครับเพื่อนๆท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับอยากสอบถามหรืออยากจะแนะนำเทคนิคที่เพื่อนๆใช้อะไรยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมจะเข้ามาตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะสั่งซื้อไปใช้งานหรือไปลองใช้งานเลยก็สามารถจิ้มได้ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับก็ก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Country Boy ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ Country Boy Review ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมารีวิวมา unbox เลยยังไงก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า